วิเคราะห์ข่าวเศรษฐกิจและสถานการณ์โลกของวันที่ 12-18 มกรานี้นะครับ สัปดาห์นี้กราฟจะไม่ขยับเพราะเทคนิคอย่างเดียวแน่นอน เพราะว่าเป็นข่าวที่มีการประกาศข่าวเงินเฟ้อสหรัฐครับผม ข่าวหลักนะครับในสัปดาห์นี้นะมีหนึ่งนะครับวันอังคารที่ 13 มกราคมนะครับข่าวตัวเลข CPI ของสหรัฐอเมริกา ต่อด้วยวันพุธนะครับ 14 มกราครับข่าว PPI ครับและตัวเลขค้าปลีก และปิดที่ปลายสัปดาห์ครับข่าว GDP จีนนะครับ3ตัวเลขนี้ครับคือตัวเลขตัดสินนะครับว่าทองนั้นจะทะลุ 4520 หรือยังถูกกดราคาไว้อยู่ โดยวิธีดูนั้นง่ายมากครับ ถ้าสมมุติว่าค่า CPI หรือ PPI นั้นออกมาต่ำกว่าที่คาดครับแปลว่าดอลลาร์อ่อนครับ ทองมีโอกาสที่จะเบรกนะครับ 4520 ไป 4550 ได้เลยนะครับ แต่ถ้าสมมุตินะครับตัว CPI นั้นออกมาสูงกว่าที่คาดนะครับ แปลว่าอะไรครับ แปลว่า 1 ดอลลาร์แข็งครับ ทองจะถูกกดครับ และราคาเนี่ยมีสิทธิ์ไหลลงมาที่ 4490 ถึง 4460 สัปดาห์นี้ครับจะเป็นการเปิดปิดประตูเลยครับ ให้คุณดูกราฟที่คุณอยู่ได้เลยนะครับ